สวัสดีค่ะ พบกับ Thaiware รีวิวกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทาง Thaiware จะมาขอแนะนำโปรแกรม oCam นะคะ เป็นโปรแกรมสำหรับอัดภาพวิดีโอหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือบันทึกภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เราต้องการบันทึกเก็บไว้หรือนำไปสอนการใช้งานโปรแกรมนะคะ อย่างเช่นคลิปนี้ก็ได้นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วไม่ยุ่งยากนะคะ เราลองมาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ไปที่ Tool แล้วก็ Option นะคะ เพื่อตั้งค่าโปรแกรมนะคะ Encoding นี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับพวก Frame Rate นะคะ สามารถปรับค่า เอฟ พี เอส ตามต้องการนะคะ เอฟ พี เอส ก็คือจำนวนภาพที่บันทึกใน หนึ่ง วินาทีนะคะ ถ้าตั้งค่าเอาไว้สูงมากขนาดไฟล์ก็จะใหญ่ ถ้าตั้งค่าเอาไว้ต่ำนะคะ ก็จะสะดุดไม่ค่อยราบรื่นนะคะ ในส่วนนี้ขอแนะนำไว้ว่า ถ้าทำคลิปประเภทสอนนักเรียน คลิปบรรยายที่ไม่ได้มีอะไรเคลื่อนไหวรวดเร็วนะคะ แนะนำเอาไว้ ห้าถึงสิบ ก็พอแล้วนะคะ แต่ถ้าบันทึกพวกเกมอะไรที่เคลื่อนไหวรวดเร็วนะคะ ให้ตั้งอย่างต่ำที่ สิบห้าถึงสามสิบ ขึ้นไปนะคะ เพื่อการบันทึกวิดีโอเกมจะได้ราบรื่นไม่สะดุดนะคะ ส่วน Audio นี้นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าพวก Bitrate นะคะ เราสามารถตั้งค่า Bitrate ได้จากตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะก็ Record นะคะ ก็คือ Option แสดงผลนะคะ Include the cursor นี้นะคะ ก็จะเป็นเวลาที่เราอัดวิดีโอนะคะ ก็จะมี cursor ของเมาส์ติดอยู่ในวิดีโอนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการก็เอาเครื่องหมายถูกออกนะคะ ส่วน Show เอฟ พี เอส Overlay นี้นะคะ ก็จะเป็นค่าภาพต่อวินาทีในขณะที่เราอัดเกมบันทึกวิดีโออยู่นะคะ ส่วน Hotkey นี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มคีย์ลัดนะคะ ไว้เรียกใช้พวก Record Pause Capture Target นะคะ ส่วน Record นี้นะคะ ก็จะกด เอฟ สอง Pause ก็กด Shift บวก เอฟ สอง นะคะ Capture กด เอฟ สาม นะคะ Target กด เอฟ สี่ นะคะ เราสามารถเปลี่ยนคีย์ได้จากตรงนี้นะคะ แต่ต้องกำหนดไม่ให้ซ้ำกันนะคะ Effect นะคะ ก็จะเป็นวงกลมสีรอบๆเมาส์นะคะ ที่จะมีตอนที่เราบันทึกวิดีโอนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้มีนะคะ ก็ติ๊กที่ Enable Effect นะคะ แล้วเราสามารถเลือกสีได้นะคะ หรือจะเป็นการกำหนดไซส์ก็ได้นะคะ Save นะคะ ก็จะเป็นการเลือกพื้นที่จัดเก็บไฟล์งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอ ไฟล์ภาพนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะสามารถเลือกนามสกุลไฟล์ภาพได้นะคะ ก็จะมี JPEG GIF พี เอ็น จี บี เอ็ม พี นะคะ Time Limit นะคะ เป็นการตั้งค่าจับเวลาในการอัดวิดีโอนะคะ Watermark นี้นะคะ ก็จะเป็นการใส่ลายน้ำให้กับภาพนะคะ ส่วน Language นะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าภาษานะคะ เมื่อเราตั้งค่าโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่โอเคได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือ Record นะคะ ก็จะเป็นตัวบันทึกภาพวิดีโอจากหน้าจอนะคะ มีให้เราเลือกทั้งแบบภาพแล้วก็เสียงแล้วก็เฉพาะเสียงอย่างเดียวนะคะ ส่วน Capture นี้นะคะ ก็จะเป็นการจับภาพนิ่งหน้าจอนะคะ Resize ก็จะเป็นตัวกำหนดขนาดในการจับภาพนิ่งและก็ภาพวิดีโอนะคะ ว่าเราจะอยากจะกำหนดในการจับภาพเท่าใดนะคะ มีทั้ง Full Screen แล้วก็ Select Area แล้วก็ขนาดต่างๆนะคะ Open นี้นะคะ ก็จะเปิดโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บไฟล์งานไว้นะคะ Codec นี้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์บันทึกวิดีโอนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะใช้ไฟล์อะไรนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ เอ็ม พี สี่ นะคะ ส่วน Sound นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะบันทึกเสียงจากแหล่งไหนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงจากระบบ เสียงจากไมค์ก็ได้นะคะ ต่อมานะคะ เราลองมาอัดวิดีโอจากหน้าจอคอมพิวเตอร์กันนะคะ เราจะเห็นกรอบสีเขียวๆนี้นะคะ คือพื้นที่ที่เราจะอัดวิดีโอนะคะ เราสามารถที่จะลากไปไหนก็ได้นะคะ หรือเราอยากจะย่อขยายก็ได้นะคะ เราสามารถกำหนดไซส์ได้จาก Resize นะคะ ว่าเราจะอยากจะเลือกที่ขนาดเท่าใดนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะอัดวิดีโอแล้วนะคะ ให้เรากดที่ เอฟ สอง นะคะ เราก็จะพบกับหน้าต่างนี้นะคะ ก็จะมี Stop มี Pause มีเวลาแล้วก็ขนาดของไฟล์ที่เราอัดนะคะ อย่างกด Pause นี้นะคะ ก็จะเป็นการหยุดชั่วคราวนะคะ แต่ถ้ากด Stop นะคะ ก็จะเป็นการหยุดแล้วก็บันทึกเลยนะคะ เราสามารถเช็ควิดีโอเมื่อกี้ที่เราบันทึกได้จาก Open นะคะ นี่นะคะ ก็คือวิดีโอที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ตัว Capture นะคะ ก็จะเป็นตัวจับภาพหน้าจอนะคะ เราสามารถกดปุ่ม เอฟ สาม ได้นะคะ ในการจับภาพหน้าจอ หรือจะกดที่ Capture นี้ก็ได้นะคะ เราลองมาเช็คดูที่ Open ได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นภาพหน้าจอที่เราจับมาเมื่อกี้นะคะ ต่อมานะคะ ให้เรามาจับภาพวิดีโอแบบ Target กันดูนะคะ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาสองโปรแกรมนะคะ จากนั้นกด เอฟ สี่ นะคะ ก็จะเห็นกรอบแดงๆนี้นะคะ ให้เราเลือกเป้าหมายที่เราอยากจะจับวิดีโอนะคะ แล้วก็กด เอฟ สอง นะคะ แล้วก็กด Stop นะคะ เพื่อทำการบันทึกนะคะ เราลองมาดูที่ Open นะคะ อันนี้นะคะก็คือที่เราทำการบันทึกเมื่อกี้นี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวการใช้งานโปรแกรม oCam นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ